ไปค่ะ เดินไปดูรายละเอียดกันค่ะ โอ้ สวยงามมากๆค่ะ เพราะการมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกมากับป้าสามคนค่ะ เมื่อปีหกสาม แต่ครั้งนี้ปีหกห้าเนาะ ป้าการมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สัตว์ในเมืองหิมพานต์นะคะ มีค่ะนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ ถ้าเรามาดูในแง่ของงานศิลปะนะคะ มาดูในแง่ของงานศิลปะเนี่ยเราจะประทับใจมากๆเลย คนที่ชอบงานศิลปะไทยนะคะ ที่อ่อนช้อยนะคะ มาได้เลยค่ะ การก่อสร้างก็เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะคะ บริเวณ สวยงามมากๆค่ะอันนี้คือด้านหน้านะคะ เดี๋ยวมีด้านหลังค่ะ อันนี้คือ เอ่อ มังกรนะคะ มังกรสีชมพูกับมังกรสีเขียวค่ะ เดี๋ยววันนี้ประการจะถ่ายให้ดูยาวๆเลยนะคะ อาจจะภาพอาจจะไหว ภาพอาจจะไม่สวยงามไม่ smooth ก็นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ดูสิคะนี่ฮะ นี่คือบริเวณ แม้แต่ร้านขายของนะคะ ก็ทำเป็นหลังคาสีน้ำเงินหมดเลยค่ะ มีมีหลังคาสีน้ำเงินกับหลังคาสีดำนะคะ ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเขาก็ไม่ได้นับถือพุทธบางคนนะคะ ไม่นับถือพุทธ นี่ค่ะ พญาศรีสัตตนะสัตสัตตนาคราชค่ะ นี่ค่ะ การที่เราไม่ได้อ่านหนังสือมานานนะคะ ก็จะทำให้เกิดความไม่คล่องตัวนะคะ อันนี้คือพญาศรีสุทโธนาคราชค่ะ โอ้โห อลังการมากเลยค่ะท่าน โอ้ย สวยงามมากๆค่ะ ถ้าใครชอบสายแบบนี้นะคะ มาเที่ยวได้เลยค่ะ อลังการมากๆค่ะ ข้างในก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่ ขอเชิญกราบไหว้สักการะบูชาพระเจ้าทันใจ อ๋อ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆก่อนค่ะ ค่อยมาเนาะ ด้านหลังก็มีสัตว์หิมพานต์ในเมือง ในเมืองสวรรค์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือพญานกหัสดีลิงบันดลโชคนะคะ โอ้ พญานกนะคะเนี่ย สวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะบริเวณนะคะ ก็มี บรรยากาศค่ะโอ้ พญานาคบูชา มหาบารมีค่ะ เขาทำเป็นเมืองสวรรค์เลยนะคะเนี่ย พญานก หัสดีลิงมิ่งมงคล ประการจะไม่ตัดเสียงนะคะ เพราะว่าตัดไม่เป็นค่ะ โน่นค่ะ ทีมเกษียณอายุ แสดงว่าต้องหกสิบปีขึ้นไปค่ะ ดูสิคะ พวกพี่ๆเขาแต่งตัวสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะพญานกกระเวกเสกเมตตาธรรมนะคะ โอ้ แต่ละ ตัวแต่ละตนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้คือ มณฑป ผาศาสตร์ มาตามนาบุญ งานงานศิลปะอ่อนช้อยมากๆค่ะ เป็นงานที่ดึงดูด ให้มีบุคคลมาท่องเที่ยวค่ะ นะคะ ให้บุคคลมาท่องเที่ยว เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ คนเราก็จะชอบ นี่ค่ะ หน้าตรงหน้าต่าง โอ้ ทำดีมากๆค่ะ งานศิลปะนะคะ คนละแบบกันกับ ที่อื่นนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ มีนกต่างๆค่ะ ทำดูสิคะ โอ้ สวยงามมากๆค่ะ เที่ยวเขาเที่ยวดอยมาเกือบยี่สิบวันแล้วนะคะ วันนี้เราเข้าเมืองมั่งค่ะ เข้าเมืองนะคะ วันนี้มาที่วัด วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนค่ะ นะคะ ป้าการเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ป้าการเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีหกสามค่ะ ตอนนั้นเพิ่งเกษียณใหม่ๆเนาะ พอเดือนพฤศจิกาป้าการก็มาเที่ยวเลยค่ะ คราวนี้ คราวที่แล้วมากับป้าสองคนค่ะ รวมกับป้าการด้วยเป็นสามคน นะคะป้าการก็ ชอบมากๆเลยค่ะ ศิลปะเนาะป้าการเรียนศิลปะลายธงลายไทยสวยงามมากๆค่ะ อันนี้คือด้านหลังของวัดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ป้าการจะถ่ายบรรยากาศของวัดให้ดูนะคะ ถ่ายรอบๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเขา อันนี้คือด้านหน้าของวัดนะคะ ตั้งอยู่บนเนินค่ะ มองข้างหน้าก็จะเป็นทุ่งนานะคะ มีหมอก นี่ค่ะ มีข้าราชการบำนาญทั้งหลายนะคะ น่าก็จะประมาณห้าสิบหกเอ้ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ป้าการตื่นแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ หกโมงครึ่งแล้วค่ะ ป้าการเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป้าการพัก ฮักเมืองคอง กาแฟสดคาเฟ่อาหารและเครื่องดื่มนะคะ เป็นโฮมสเตย์ค่ะ ก็เป็นที่พักเนาะ มีร้านอาหารมี ที่ให้ถ่ายรูปค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเจ้าแรกเลยนะคะ อยู่ตรงมุมสะพานเลยค่ะ ฮักเมืองคองนะคะ ป้าการก็เพิ่งจะเคยได้ยินเนี่ยค่ะว่าเมืองคองชื่อเขาดังมากนะคะ ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งบรรยากาศนะคะ ก็มีโฮมสเตย์ค่ะ มีทุ่งนานะคะ คนเชียงใหม่ คนเชียงราย คนทั่วไปค่ะ มาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ ตั้งอยู่ริมน้ำค่ะ ตั้งอยู่ริมน้ำ แม่คองนะคะ แม่น้ำคองค่ะ แม่น้ำคองนะคะ นี่ค่ะ บริเวณกว้างขวางนะคะ ร่มรื่นอยู่นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนาค่ะนู่นโอ้โห นกอยู่บนนี่ค่ะ นกเขาเกาะมากินข้าวค่ะ มากินข้าวชาวนาตอนนี้ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเนาะ กำลังเหลืองค่ะ เนี่ย เนี่ยคือ อาหารอันโอชะของนกเลยค่ะ มาแต่เช้าก็เลยร้องจิ๊บจิ๊บจับจับนะคะ ดูสิคะ เยอะมากเลยค่ะ เป็น เกือบร้อยตัวมั้งนี่นะคะ เขามากินข้าวที่กำลังจะสุกของชาวนาค่ะ นี่นะคะ ก็ถึงเลยมีนิทานเรื่องนกกระจาบกับตาข่าย นะคะ ที่ว่านกกระจาบสองฝูง นะคะ มากินข้าวแล้วก็ชาวนาก็เอือมละอาเหลือเกินนะคะ ชาวนาก็เลยทำตาข่ายมาดักค่ะ ตอนแรกจ่าฝูงเขาก็รักกันดีนะคะ นี่ค่ะ รักกันดี พอต่อมาต่อมามีนกตัวหนึ่ง เริ่มที่จะแตกฝูงไม่เชื่อฟังหัวหน้าก็ไปชักชวนสมัครพรรคพวกว่า ทำไมเราจะต้องไปช่วยเหลือให้เขาบินพร้อมกันแล้วก็ยกตาข่ายขึ้น นะคะ ตอนแรกรักกันสามัคคีกันดีนะคะ นี่ค่ะโฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งนะคะ นู่นค่ะ ข้างๆก็เป็นนี่ค่ะ โอ้โห นกเกาะกินข้าวสนุกสนานค่ะ นี่ค่ะ ชน เมืองนะคะ ชนชาวเมือง เมืองคองค่ะ ออกมาจากอำเภอเชียงดาวหลายกิโลค่ะนะคะ แต่ ตั้งแต่แยกไฟแดงมาเขาบอกว่าประมาณ สามสิบแปด กิโล สามสิบแปด กิโลบน ทางโค้งลาดชันนะคะ ทางสูงชันค่ะ ไม่ใช่ สามสิบแปด กิโลพื้นเรียบนะคะ ถนนก็แคบด้วยค่ะ ฉะนั้นน้องๆที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ มาได้เลยนะคะ ถ้าประการมาได้ทุกคนก็มาได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เสียงน้ำแม่ แม่น้ำคลองไหลค่ะ นะคะ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ ในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆไม่มีนะคะ นี่ค่ะ น้องๆเขากินแล้วเขาก็ขึ้นไปนอนค่ะ แล้วก็มีโฮมสเตย์หลายหลังนะคะ มีรถหลายคันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มีห้องน้ำให้ใช้นะคะ หัวละถ้าจะมากางเต็นท์นะคะ ถ้าจะมากางเต็นท์หรือว่ามา เอ่อ จอดรถนอนนะคะ หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เมื่อเช้านี้ตอนตีห้ารู้สึกจะมีรถมารับนัก คนที่มากางเต็นท์นะคะไปเที่ยว บนอะไรนะ เด่นทีวี แล้วก็ ดอยอะไรเนี่ยค่ะ เขาจะไปดูดอกไม้กันนะ ประการก็เลยไม่ไปค่ะ เดี๋ยวประการจะกลับไปแต่เช้าค่ะ เดี๋ยวไปหาดู ดอยอื่นค่ะ ไปดูในเชียงใหม่เชียงรายค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยแหละดอกไม้เนี่ย นะคะ ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่คุ้นเคยเนาะ ไม่ใช่ไม่คุ้นเคยอย่างเดียวนะคะ ทางก็ลาดชันด้วยค่ะ แล้วก็ไกลด้วยเนาะ สามสิบแปดกิโลก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ โอ้ ประการนี่ขับรถ ก็ค่อยๆขับมาค่ะ แต่สำคัญตรงที่ว่า เอ่อ มี รถที่สวนขึ้นมานะคะ เขาไม่ให้สัญญาณไฟเนาะ เขาไม่ให้สัญญาณแต่เขาไม่ให้สัญญาณอะไรสักอย่างเดียวเลย ประการก็ตกใจค่ะ เมื่อวานนี้ มีคันหนึ่งพุ่งขึ้นมาไม่ให้สัญญาณสักอย่างค่ะ ประการก็ตกใจนะคะ นี่ค่ะ บริเวณที่ประการพักนะคะ แม่น้ำโขงค่ะ ชื่อว่าแม่แม่น้ำโขงนะคะ คอองอคองค่ะ ใครๆเขาก็อยากมากางเต็นท์ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ประการน้ำไหลตรงนี้ค่ะ